งั้นหนูไปซ้อมก่อนหนูจะไปดูก่อนว่าเขาทำท่าแบบไหนตอนได้ตัวหัวใจอะไรกันบ้างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ครั้งหน้าหนูจะมาเป็น เป็นตัวนี้ให้ดู ถ้าเขาทำไงนะ
ไม่รู้
ต้องทำหน้าตายๆด้วยต้องทำหน้าเหมือนตุ๊กตาด้วย
อืม
ทำดิทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้แล้วก็ขยับ นี่ต้องเอียงแบบนี้ด้วย ไง
อืม เราคิดเองเลยค่ะของขวัญนะอันไหนเรา
จริงเหรอคะ
ทำยังไง
หนูเห็นเหมือนทุกคนทำท่าซ้ำๆกัน อ๋อคิดท่าเองให้มันเข้ากับสติกเกอร์ใช่ไหมคะแล้วหนูเห็นเขามีคำพูดด้วยอะค่ะแบบ อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
จริงเหรอ
อืม
เทรนด์ใหม่อีกแล้วเหรอ
อืมคนทำเต็มไปทุกคนทำคนไทยก็ทำล่าสุดอะตอนแรกเห็นแต่ฝรั่งทำก่อนฝรั่งฝรั่งฝรั่งเสร็จก็ ก็มาคนไทยทำเต็มเลย
พี่ก็จะไปถึงเลขเก้าไหมคะอืมไม่แน่ใจเลยครับ
อ๋อใช่หนูหนูเห็นเหมือนกันที่คนไทยพูดเป็นภาษาไทยด้วยว่าแบบขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะดอกไม้นะคะดอกไม้
เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
<laughs> แต่เขาจะไม่พูดนะเขาจะไม่โต้ตอบให้อะไรเขาก็จะทำท่านั้นเท่านั้นพอใครไม่ได้ให้อะไรเขาก็จะนิ่งเฉย ถ้าเขานั่งทำแบบเนี้ยเว็บนั่งเนี้ยนั่งไลฟ์ทำเนี้ย พี่ว่าเขาจะได้รายได้เยอะไหม
ลองดิ
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ <laughs> นี่ไง
ลองดิลองดิ
นี่ไงมันหัวใจเยอะทำไม่อยู่เลยนะ
ไหนมีใครจะเปิดไหมใครจะเปิดให้พี่ฤทธิ์เปิดงานให้พี่ฤทธิ์เดี๋ยวพี่ฤทธิ์ทำ
ไม่เอายูทำสิถ้าพี่ก๊อตทำอ่ะมันจะมันจะ อะไรนะมันจะแบบ มันจะน่าโทรมกว่าเพราะอยากรู้ว่ายูจะทำอะไร
ทำยังไงอ่ะ
ยูทำสิยูลองทำแบบนี้เริ่มจากแบบนี้ก่อน
ยูสอนดิ นี่เหรอ
ถ้าอยากเข้ามาตรงกลางเดี๋ยวพี่จะจะเทรนให้อ่ะยกมือขึ้นมาแล้วก็สะบัด เอียง เอาให้มันพร้อมกัน <laughs> ให้มันพร้อม ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อยู่ดูเขานะทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เอียง ทำไม่ได้แล้วทำยังไงนะ สะบัดก่อน
นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้ามีอีเวนต์อะไรอะไรยังไงอีกเดี๋ยวจะรีบอัปเดตนะฮะตอนนี้ก็
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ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 
อืม ดอกลีลาวดีทำท่ายังไง ดอกลีลาวดี
ดอกลีลาวดี
คืออะไร
พอถ้าส่งดอกลีลาวดีให้จะทำได้
ทำไหนดิ
ไม่ทำแล้ว พี่พี่เขาทำมันนี้ให้ยูรับดิยูรับก่อนยูทำทางอย่างนี้ บอกว่าขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับ
โอ้สำหรับหัวใจนะครับ นี่เหรอแล้วดอกลีลาวดีทำไง
ไม่เอาละ
มองไม่ทันอ่ะเขา
ไม่ทำแล้ว
เขาดูไม่ทันกันอ่ะ วันที่ยี่สิบสามตค
พี่เขาส่งอะไรมา เฮ้ยดอกกุหลาบอันอะไรข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ทำท่ากินข้าวเหนียวมะม่วงเร็วทำท่ากินข้าวเหนียวเลยดอกลีลาวดีมาแล้ว
ยี่สิบสามตคน่าจะไม่ได้ไปนะครับผมน่าจะคิวไม่ได้นะครับ
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบเขาก็จะดอกกุหลาบนะครับ เขินไหมครับแบบ
นี่ทำ
เฮ้ยขอบคุณสำหรับหมีหัวใจนะคะขอบคุณสำหรับหมีหัวใจนะคะ
อ๋อเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
ขอบคุณสำหรับไอติมนะคะกินไอติมที่ ไอติมกินยังไง ไม่ใช่ไอติมกินยังไง ไอติมต้องกินอย่างนี้ ขอบคุณสำหรับไอติมนะคะ
อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยพี่เขาส่งอะไรมา
มะพร้าว
ขอบคุณสำหรับไอติมมะพร้าวนะคะขอบคุณสำหรับไอติมมะพร้าว
ทำเองเขินเองทำไมอ่ะ
พอแล้วค่ะทุกคนพอแล้วกินกินข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวม่วงเลยข้าวเหนียวม่วง
กินข้าวเหนียวมะม่วงเร็วขอบคุณสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะขอบคุณ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดูไม่ออก
ลอดช่องลอดช่อง
ลอดช่องเหรอขอบคุณสำหรับลอดช่องกันขอบคุณ อะไรอันนั้นดูไม่ออกที่เป็นแท่งๆเอายาดม
ยาดมยาดม
ยูทำท่ายาดมเร็วขอบคุณสำหรับยาดมนะคะ ขอบคุณสำหรับบะหมี่ที่เขียวนะเฮ้ยทุเรียน
โอ้ยทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ขอบคุณสำหรับทุเรียนนะคะขอบคุณสำหรับทุเรียนนะคะ
อะไรอีกอะไรอีก
พอแล้ว พอแล้วบอกพี่ว่าเลิกส่ง
ฮะ ส่ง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 มาได้เรื่อยๆนะครับพี่ฤทธิ์พร้อมทำนะครับ
พอแล้วเขาจะทำทางนี้หรอ
โอ้ยปวดกรามอ่ะ
หัวเราะเยอะ
ไม่ใช่กรามปวดโหนก
อะไรอันนี้ไอติมเหรอไอติมกะทิ
ไอติมไอติมไอทิ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้ด้วย เอามาทัดหูไง ถ้าอันไหนที่มันเป็นของยูยูต้องเป็นคนทำ
หืม
ซูชิของยูยูทำ
ทำไงทำไงอยู่ทำไง
ขอบคุณสำหรับซูชิครับ เนี่ย ทำไมไม่ได้ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ
ให้ทำเป็นน่ะ
ขอบคุณสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงครับเงียบเงียบเงียบ
ทำไมทำเป็นน่ะ
ทำไปเรื่อย
หืม
ทำไปเรื่อย
ไปเรียนมาเหรอ
ไม่ได้เรียนทำไปเรื่อย
ตูเสพ TikTok เยอะนะเนี่ย
ไม่ใช่คนอื่นเขาไม่ได้ทำอย่างนี้คนอื่นเขาทำน่ารักคนอื่นเขาทำเป็นแบบไอ้กระปุกกระปุกอะไรพูดอะไรก็ไม่รู้
อ๋อยูยูแบบดีไซน์เองใช่ไหม
ใช่แต่ง
อ๋อเก่งอ่ะทำไมทำเป็นอ่ะเขาไม่เห็นทำอะไรพวกนี้เป็นเลย
เอออยู่ลองทำชิก้าชิก้าดูสิ
ไม่เอา
อ่ะยาดมของอยู่ เก่งมากค่ะ
อืม เดี๋ยวประมาณเก้านาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะไปกันแล้วนะครับพี่ฤทธิ์น่าจะอยู่มานานแล้วนะฮะน่าจะเหนื่อยล้า นะครับผม
ทุกคนไม่เคยทำหรอคะอย่างเงี้ยฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
เอามาจากไหนอ่ะ
เอ้าไม่เคยรำเหรอ
ไม่เคยคืออะไรอ่ะ
โอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
เอามาจากไหนอ่ะ
เห็นไหมทุกคนคะ
โยนมาจากไหนอ่ะ
มันโดนบังคับเรียนตอนเด็กๆอ่ะ
รอรอรอเขาน่าจะไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียนมั้งก็เลยไม่รู้
ไม่ใช่ของเขาอยู่หญิงล้วน
รอรอรอ
เห็นไหมทุกคนเคยหมดเลย งงเลยทำไมต้องเด็ดเช้าเด็ดเย็นเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม แล้วโตมากับยุคเด็ดดมเด็ดดม
วิชาลูกเสือเขาบอกเพลงลูกเสือเหรอ
ไม่แน่ใจนะ เรียนห้องนาฏศิลป์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยกระดูกกระดูกขา
วิชานาฏศิลป์ไม่ใช่เหรอคะทุกคน โอ้จะดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเด็ด เด็ดเช้า เด็ดเย็น
ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะทำ npc มาตั้งแต่ในตอนเราเด็กแล้วนะครับเลยที่เราไม่รู้ตัว ใช่ไหม
นี่ไงมาประยุกต์
เออ จริงๆแล้วเป็นวิชาที่เราเรียนมันคือวิชาที่ทำให้ทำ npc หรือเปล่า
อย่าลืมดอกลั่นทมไม่เอาให้พี่ก๊อตทำ
ทำไม่เป็น
ทำง่ายมากเขามั่นใจว่าอยู่ทำได้ จะทำไหม
ลองทำดิ
โอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดม ไม่ใช่ mini heart ทำเป็นจีบแบบนี้ จีบอย่างนี้ให้ให้นิ้วโป้งจะหลดตรงข้อที่ที่สุดท้ายให้นิ้วโป้งจะหลดตรงข้อให้นี้ให้นิ้วโป้งจะหลดที่ข้อสุดท้าย อย่างนี้หงิกงอหมดแล้วอี
งอไม่ได้
ทำไมนิ้วเป็นอย่างนั้น
นิ้วมันหัก
เดี๋ยวเขาลองดูซินิ้วมือเป็นอะไรเนี่ยทำอย่างนี้ดูนะนี้ ทุกคนค่ะมือพี่ก๊อตเป็นอะไรไม่รู้อะ
อายุลองดัดดิ
นี่ไง
ไอวีลองดัดดิ
นี่คือจีบ นี่คือจีบนะคะทุกคน ก็ได้อยู่นิดนึง ยูมันไม่ใช่ mini heart ดูทุกคนค่ะเขาทำ mini heart อะ มันไม่ใช่ mini heart ดอกลั่นทมไม่ได้ละ
ไปยัง
อืม
ง่วงยัง
วางละไปดีกว่า
โอเค โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะขอตัวกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ
อืม
พรุ่งนี้วันศุกร์ก็คิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะครับผม
พวกนี้มาไลฟ์ได้
ก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก
ประมาณ ประมาณประมาณ ถ้าไม่ใช่หนึ่งทุ่มครึ่งก็สองทุ่มถ้าไม่สองทุ่มก็สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่ม ประมาณนั้นเลนส์ประมาณนั้น
แต่แต่เดี๋ยว ประมาณนั่นแหละหกโมงแบบเย็นๆนะคะเย็นๆจะมาบอกว่าทันกี่โมงเพราะเราไม่รู้ว่ากิจกรรมตอนเย็นเรามีอะไรบ้างก็จะมาบอกก่อน
แต่เราจะอัปเดตอีกทีแหละ ใช่ครับก็พรุ่งนี้ยังมีส่วนลดอยู่แน่นอนนะครับใครที่ไม่ได้ช็อปวันนี้ก็อย่าลืมช็อปกันนะครับผมพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ปิดรายการ